ร้อย
ขนตา
เหลือแค่ติดขนตา
แม่น
วันนี้เมคอัพ 2 นาที
2 นาที ใส่คัตเติ้ลบัดบ่
ใส่คัตเติ้ลบัดเด้อ ไม่มีแปรง แปรงอยู่ข้างล่าง ฝนมันตก ก็เลยไม่ได้ลงไปเอาแปรง แต่ก็เป๊ะ
มินิหน่อยเนาะ
ใช่
แบบว่าภูมิปัญญา แบบว่าคิดเองจังซี้ น้องภูมิถามว่ามีพู่กันบ่ บ่มีแล้ว แม่บ่ได้เอามา ก็เลยว่าจั่งซี้
บ่มีกะจัดได้ รอติดขนตาเลยค่ะ
เอาแม่ถือนี่หน่อย ให้แม่ถือ ฝนตกบ่
ฝนตก จื้นจื๋อเลย วันนี้เจอกันที่หมอชิต 2 นะครับพี่น้อง
แม่ เสื้อข้างหลังมันไม่ลง
หมอชิต 2 น้องคอย
น้องยังคอย ไปเบิ่งปิยพรเต้ยแบบ เอกลักษณ์ดีเนาะ
กระเทยบัง
หมอชิต 2 ร้องไห้ตาแดงอิหยังก่อน
นั่งอยู่หมอชิต 2 หนุ่มขายแว่นตาไม่มาสักที อ้าว
โอ้ เราสุดยอดอีหลีปิยพร
เดินแล้วไปซื้อลูกกี้
เอกลักษณ์แล้วเด้ ตอนผู้ใดก็บ่คือเราอยู่คน
กดปิด
เออ เทลงอีกแล้ว
เออ
ฝนเนี่ย
ขอเป็นดาราช่องนะคะวันนี้ ขออนุญาต
วันนี้เมคอัพคนเดียวไง
ใช่
เป็นดาราช่องเลย
ผมก็บ่แห้งปานใด
โหย ฝนตกพี่น้อง หม่องเฮาอยู่ต้องจื้นแน่เลยอะแม่
แต่ขนาดมันบ่ตกมันจืดเลย
มันเป็นนำแต่งหน้าออกจากบ้านนี่แหละ ฝนตก คันตะเก่าบ่แต่งน่ะฝนบ่ตกเด้ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าสาวน้อยเขาปัง
เป๊ะอยู่แล้ว
เป๊ะอยู่แล้ว เบิ่งแม่พญาโลด เป๊ะบ่เป๊ะ แต่งหน้าไปแต่บ้าน
เอาหลงคัน
คันไหนอ่ะ
คันโน้น
คันดำ คนจริงนะคันดำ เออ หมู่บ้านนี่สิเว้าซอสเด็ดให้ฟัง เดี๋ยวไปฮอดกัน
อะไร
จุดพีค จุดพีคเรื่องรองเท้านี่ล่ะ พี่น้องเอ้ย จะเห็นรองเท้าคู่นี้บ่ ได้ล่ะ อันนี้ดิ นี่ ข่อยก็ใส่แม่นบ่ ข่อยก็ใส่ บัดนี้มันไกลหมู่บ้าน 100 กว่าโลแม่นบ่ แม่นมก็เลยใส่ ใส่แล้วแล้ว ขึ้นประตูหลัง ใส่น้องภูมิแต่งหน้าให้ ถอดไว้ตารางจ้า
ถอดเกิบไว้ทั้งล่าง แต่ว่าคนขึ้นไปนั่งเทิงพุ่น
บาดนี้ก็บ่ฮู้เด้ เข้าใจว่าเกิบเจ้าของน่ะไปนำแล้ว
เออ มันคนขับรถมาขี่รถออกไปเลย เกิบอยู่นี้
เออ บาดนี้สิเข้าห้องน้ำบาดนี้
ลงรถหาเกิบ
ลงรถหาเกิบบ่เห็น ถอดไปพุ่นว่าซั่น
คันแม่นคน
กลับมาเห็นกิ่งเดียว
คันแม่นคนคือสิไห้นำเนาะ อ๋อ ท่านี้
คือว่ากูไปนำ มันสิว่าล่ะ เห็นกิ่งเดียวคุณพี่น้อง
หนูต้องขึ้นฝั่งนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ขึ้นฝั่งนี้
เป็นข้างเดียววะ แต่ว่าหมู่มันอีกกิ่งนึงเลย
ต้องให้มาค่ะ
มาค่ะ ไปแล้ววะ
ตามไปเลยนะคะ ตก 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 เดินเจอกัน เอาทิ้งได้ป่ะนี่
ทิ้งได้
ไปเจอกันที่หมอชิต 2 นะครับ โอ้ย นอนละพี่น้อง
โอ้ คือเด่น
ยังไม่ดี
ของเล่นใหม่เหรอวะ
ของเล่นใหม่บ่
ใช้วันแรกเลยนะเนี่ย
อันนี้คือบ่หันคือจังอันนั้นวะ
อันนี้คือบ่หันเด้
อันนั้นมันคือเป็น
เออ อันนี้มัน
หันหมุนดีแท้
โอ้โธ่ คืออีมันเนาะบัดนี้เนาะ
แต่ว่าก็ค่อนข้างที่จะนิ่งกว่ามือเฮาอยู่ เพราะมือเป็นคนมือไม่
อันนี้คันเบสตึมตึมกับสั่นนำเบสเด้อันนี้ <laughs> อะไรอ่ะ
โอ้ย บอสข่อยมาคอมเมนต์ โอ้ย ขอบคุณบอสหลายๆ เด้อ
สวยคือเก่า
สวยคือเก่า
สวยคือเก่าคุณแม่
เอาหมายความว่าไงสวยคือเก่า สวยกว่าเก่าบ่ คือสวยคือเก่า
สวยคือเก่า แหม กำลังใจข่อยมาแล้ว
อีพ่อโจ อีพ่อโจว่าสวยคือเก่าบ่แม่
แม่น อีพ่อโจว่าสวยคือเก่า
พ่อโจ
พ่อโจ ยิ้มแน่ <laughs> ยิ้มหน่อย
บ่มีไผเว้าคืออีหลีเด้
นางมานางก็เสียงแจ้วๆ น่ะ นกแก้วน้อย
บ่เว้าแต่ยามหลับว่ะ
<laughs> บ่เว้าแต่ยามหลับ กับยามแต่งหน้า เดี๋ยวนี้บ่ค่อยเว้าแล้วเด้
ตะกี้อันเอิ้นไอ้ช้าง ไอ้ช้าง เจ้าเอิ้นไอ้ช้างอยู่ว่าซั่น
ยามแต่งหน้านิ่งเด้ เป็นผู้ใหญ่ขึ้นไง แบบนิ่ง
เริ่มเป็นสาวขึ้น
ใช่
47 แล้วเด้ 15 กรกฎาคมก็ 17 ปีเต็มแล้ว
เออ นี่มันอวยดีว่ะ
ใช่ มันแบบว่ามันไปตามโฟกัสไง
ที่แรกว่า 5,500 อันไอ้
เพิ่นลดให้
ลดให้ 200
มันมีโปรอะไรไม่รู้ เห็นพี่ออสบอก เอาบอกเมนู
กำลังออกบ้านแล้ว ให้จับบ่
ไป
ให้จับให้ไหม ไม่เครื่องเหรอ
ไม่ มันหมุนหาตามเอง
เห็นบ่ ฝนเซาแล้ว
เออว่ะ เซาแล้วน้องภูมิ
เซาแล้ว
เพอๆ ตกอยู่ตะเหนียว
ปลอดฝนแท้แน่นอนมื้อแลง
หยุดแล้ว ฝนหยุดแล้ว
มาให้กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ อย่าถิ่มอย่า
อันนี้มันต้องเอาใส่สแกนเหรอพี่ปุ้ย
ใช่ ต้องสแกน
อ๋อ เอา มันคืออ่านเร็วแท้วะ
ถ้าแบบว่าคนนอกบ่มีใบอันนี้ ก็ใช้บัตรแลก บัตรประชาชนแลกกับ รปภ. แล้วค่อยเข้าไปได้
แต่ขนาดหม่องจอดรถก็ยังจอดแทนกันบ่ได้ เอาคิดดู
หมายถึงว่าเอาบัตรประชาชนเราแลกบัตรเพื่อนอย่างนี้เหรอ
ใช่ ใช่
อ๋อ
ถ้าสมมุติ
ผู้มาติดต่ออย่างเงี้ย
สมมุติว่าจอดอันแทนที่กันตำแหน่งกันนะ
เขาล็อกล้อเลย
ล็อกล้อเลย
อันนั้นคือที่ประจำเราเลยใช่ไหมนะที่จอดอยู่ทุกวัน
ใช่ เป็นของบ้านเราเลย
อ๋อ เพิ่นสิบอกเลยติ
มีเลขที่ไว้อยู่
อ๋อ
ของเรา 3/5
คือมื้อนั้นเนี่ย
คันทางนอกจอดได้ปะ
ข้างนอกก็จอดได้
บ่
ของพวกไอ้ปั๊มจอดได้
ข้างนอกนะทั่วไปแม่นบ่
ทั่วไป
ใช่ ข้างนอกทั่วไป
ผู้บ่มีหม่องจอดก็โชคร้ายหน่อย จอดไว้นำข้างถนน หม่องหน้า
แล้วก็เดินไกลใช่ไหม
ไกล ไกลก็ย่างไกล
แบบว่าบ้านหลังหนึ่งสิให้หม่องจอดหม่องหนึ่งจังซี้นะ
อ๋อ
แล้วหลังหนึ่งถ้ามีสองคันสามคันจังซี้นะ
ก็ต้องได้แยกกันจอด
แม่น ก็ต้องได้แยกกันจอด มื้อนี้วันหยัง <laughs> มื้อนี้วันหยัง
จำมื้อจำเว็นบ่ได้เลย
วันเสาร์แม่งเดี๋ยวสิ
วันเสาร์
บ่เลยก็ขึ้นฮอดมันเนาะ
เสียงแจ้วแจ้ว
โอ้ เพิ่นร้องเพลงบ่ยังคักเลย
เอา เพิ่นโทรมาอยู่ตัว
บ่
จอยโทรมาอยู่
ฮอดแล้วบ่
แม่ออกมาไป <laughs> พวม หนูออกมาแล้วบ่ ประมาณ 30 นาที
โอเคครับ พี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ไปฮอดหมอชิต 2 แล้วก็จั่งเบิ่งบรรยากาศเด้อ
อ่ะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะ มื้อแลงพ้อกัน มาจวดจาดฟาดบึ้มมายาวหน้าฮ้าน
ปลอดฝนแน่นอน
ปลอดฝนแน่นอน คือไม่มีฝนแล้ว ตอนนี้คือตกเฉพาะ